สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะวันนี้พี่แจ็คก็จะทานกาแฟ ทุกวัน everyday นะคะ เป็นเขาเรียกว่ากินกาแฟสามซองทุกวัน ของพี่นุ้ยกินแล้วสบายท้องนะคะ จากเมื่อก่อนนะคะ เป็นคนถ่ายยากนิดนึง แล้วก็ อันนี้ตัวเป็นตัวแทนของการดีท็อกเลยนะคะ แล้วก็ลด ลดพุงลดอะไร แล้วก็พี่แจ็คก็ลดแป้งด้วยนะคะ วันนี้ก็ลดแป้งลดแป้งที่หน้านะคะ ไม่แต่งหน้าเยอะด้วย
จะบอกแล้วทำไม ไม่มาตัวจริง
นี่เอาทิ้งก่อน เดี๋ยวค่อยเก็บทีเดียวนะคะ สามซอง
นี่ไหน
นี่เลย มันสรรพคุณอะไร มันมีกับเป็นกาแฟดีท็อกนะเดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง มันมีกลูตาไทโอนที่ทำให้ผิวขาวขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็มีโครเมียม พิโคลิเนต แล้วก็โซเดียม
โอ้
ฮัชนะคะ แล้วก็คา แอลคาร์นิทีนก็เร่งการเผาผลาญ ไคโตซานจากพืช แล้วก็ถั่วขาว แล้วก็ส้มแขก แล้วก็อินูลิน eight in one นะคะแปดส่วนประกอบแปดอย่างในกล่องเดียวนะคะ ข้อฟรีข้อฟรีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทมียี่สิบซอง แต่บางคนนะก็อาจจะกินซองเดียวก็ได้ แต่พี่แจ็คมันเป็นคนธาตุแข็งนะคะ
กินสองซองก็ได้ครับกินหนึ่งซองก็ได้
กินสองซองก็ได้กินหนึ่งซองก็ได้แล้วแต่ฐานะนะคะ พี่จะกินตามฐานะนะคะ พี่กินตามฐานะของพี่นะคะ เดี๋ยวก่อน
มีเบอร์โทรศัพท์
อีดอกคนไม่หมด คนไม่ทั่วนะคะ ไปทำอย่างอื่นก่อนเลยลูกนะคะ เดี๋ยวป้ารีวิวตรงนี้ก่อนนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะช่วยกันให้ไวที่สุดเลย
ดูข้อมูล
คน คนกาแฟไม่ทั่ว รีบ อร่อย สามซองนะคะ พี่กินสามซอง
เยอะมา
เร่งการเผาผลาญ สารพัดผิวพรรณเปล่งผ่องใสด้วย
ว่า
ค่อยๆกินมันร้อนนะคะ คนไหนสนใจซื้อที่เพจตลาดนัดหัวดอนนะคะสวัสดีค่ะ
แล้วว่า
เดี๋ยวครับ